แม่ แม่ แม่ไม่ใช่ชุดนี่ แม่ไม่ใช่ชุด
มันบ่น้อยไปกะลูก ลองเอาเทียบผ่อลอ มันน้อยไปนะ น้องว่ามันบ่น้อยกะ น้อยล้ำ มันเป๋นเบบี๋ก้า ชุดนี่ เอาใส่ไปโบสถ์กะ เอาชุดไหนแหมอัน เลือกชุดใหม่ เจ้า นี่มันของเบบี๋
แต่
โอเค ชุดนี้ใส่ได้อยู่ โอเคเนาะ เอาก่อ บ่ใจ้ใส่ต๋อนนี้สิ ต๋อนวันอาทิตย์ก่อนลูก เอาไปไว้ วันอาทิตย์แม่หื้อใส่
ว่าก่อน ไม่อยากก่อน ไม่อยาก
มีเลือกก่อน
ไม่ต้องก็ไม่ได้
แม่จ้วยเอ้ย โอเค อ่ะ แม่ใส่เสร็จแล้ว เอาแม่เอาไปเก็บได้
มันจะช่วย
เจ้า อันนี้นะ เอาไว้ไปแต่งงานยายเพชร ไปงาน หืม ไปงาน ไปอันใส่ไปงานแต่งยายเพชร
อ่าฮะ
โอเค
เอาก่อน
ต๋อนนี้เฮาหลับก่อนบ่ นอนเนาะ
แม่เอาไว้ แม่เอาไว้
มา
ไม่ใช่เท่านี้